สีเขียววาซาบิค่ะ สีส้ม สีเหลือง สีชมพูกลีบบัว สีชมพู นมเย็น และสีขาว สดใสทุกสีเลยนะคะ ใครตามหาสีชมพู รุ่นนี้มีให้เลือกสองโทนเลยนะคะ สีขาวลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ให้ลูกค้าในไลฟ์ดาเท่านั้นนะ สีขาวใกล้หมดแล้วค่ะ สีขาวใกล้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าสีขาวคือขายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครที่เตรียมที่จะแบบไปงานสงกรานต์ซื้อไปฝากคุณแม่นะคะ หรือว่าซื้อฝากนะคะ เตรียมเลยนะคะ เพราะว่าใกล้สงกรานต์ของจะหมดนะคะ แล้วก็เหลือแบบน้อยมากๆนะคะ วันนี้ลูกค้ามีโอกาสได้เลือกแบบสวยๆนะคะ นี่สีขาวนะคะ แล้วก็เป็นแขนระบายแบบนี้ เป็นงานแขนระบายแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ทรงเสื้อเข้ารูปนะคะ ความยาวรุ่นนี้ยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วค่ะนะคะ เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ ความยาวมาตรฐานของที่ร้านเลยค่ะ ถ้าชอบสีเขียวแนะนำได้เลยค่ะ สีเขียววาซาบิคือตัวที่ดาใส่นะคะ สีเขียววาซาบิค่ะรุ่นนี้นะคะ แล้วก็สีขาว นะคะ capture หน้าจอได้เลยนะคะ add ไลน์ส่งให้ดาได้เลยนะคะ สั่งซื้อรุ่นนี้สามารถแจ้งได้เลย รหัสจอจานทอทงหนึ่ง จอจานทอทงหนึ่งค่ะ ให้ดูสีส้มใกล้ๆนะคะ จะเป็นสีแบบตามส้มเลยค่ะ จะเป็นแบบสีส้มอ่อนๆนะคะ เป็นงานลูกไม้นะคะ เป็นงานเกรดดีนะคะ แล้วก็ซับในนะคะ ก็คือเป็นเนื้อผ้าลินินค่ะ งานป้ายแบรนด์ Pink Boutique นะคะ งานป้ายแบรนด์ Pink Boutique ดูป้ายที่คอ งานป้ายป้ายแบรนด์ Pink Boutique นะคะ แบรนด์ Pink Boutique นะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะ เป็นเหลืองเข้มนะคะ ลูกค้านะ เป็นเหลืองดอกบวบนะคะ เป็นสีเหลืองเข้มเลยนะคะ เป็นสีเหลืองเข้มค่ะ สีเหลืองดอกบวบนะคะ งานสวยมาก นะคะ สีเหลือง ถัดไปค่ะ สีชมพู มีให้เลือกสองโทนนะคะ มีให้เลือกสองโทนค่ะ คือสีชมพูกลีบบัวค่ะ ตัวนี้ชมพูกลีบบัว อันนี้คือชมพูกลีบบัว นะคะ จะเป็นสีชมพูอมม่วงเล็กน้อย เรียกว่าสีชมพูกลีบบัว และสีชมพูนมเย็นค่ะ จะเป็นสีชมพูอ่อนหวานนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนหวานค่ะ สีเหมือนเอ่อน้ำนมเย็นนะคะ เหมือนสีนมเย็นนะคะ สีชมพูจะมีอยู่สองโทนนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นสีแบบสดใสสดใสนะคะ รวมถึงสีที่ดาใส่ด้วยก็คือสีเขียววาซาบินั่นเองจ้ะ ชอบสีไหนสามารถแจ้งดาได้เลยนะคะ พร้อมกับดอกไม้ที่ติดตัวนะคะ นะคะ พร้อมกับดอกไม้ที่ติดตัวเนี่ย อันนี้คือแบบดอกไม้นะคะ ที่เขาลอยขึ้นมาที่ตัวแบบนี้เลย ลูกไม้เป็นเนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะ